สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับปอมเมอเรเนียนกันครับ ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขขนาดเล็ก มีขนฟู มีความสวยงาม น่ารัก จึงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยครับ ด้วยความที่มีนิสัยสดใสร่าเริง ทำให้ใครๆก็ต่างหลงรักกับสุนัขพันธุ์นี้ครับ แต่ถ้าใครอยากเลี้ยงน้องปอมแล้วแล้วก็ เรามีเรื่องที่ต้องรู้ แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ปอมเมอเรเนียนจัดอยู่ในสุนัขกลุ่มที่ ห้า สุนัขสปีดและสุนัขสายพันธุ์ดั้งเดิม มีลักษณะนิสัยที่อยากรู้อยากเห็น จิตใจกล้าหาญ ฉลาด แต่ก็มีนิสัยที่หัวแข็ง ดื้อเงียบ จึงทำให้การฝึกสุนัขพันธุ์นี้ ฝึกได้แต่อาจลำบากนิดหน่อยครับ ปอมเมอเรเนียนมีต้นกำเนิดมาจากยุโรปทางเหนือ ในโซนอากาศที่หนาวจัด โดยเมื่อสมัยก่อนเป็นสุนัขใช้งาน มีทักษะในการล่าสัตว์ สุนัขลากเลื่อน และปกป้องทรัพย์สิน โดยเพื่อนร่วมสายพันธุ์ได้แก่ อลาสกันมาลามิว ไซบีเรียนฮัสกี้ คงตกใจใช่ไหมล่ะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะแต่เดิมน้องปอมเป็นสุนัขขนาดกลาง น้ำหนักประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลกรัม โดยเหตุผลที่น้องปอมมีขนาดเล็กลง เพราะในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด พระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษได้เกิดตกหลุมรักปอมเมอเรเนียนขึ้น มากจนได้ทรงก่อตั้งสมาคม pomeranian ขึ้นมา และยังมีประสงค์ให้ pomeranian เป็นหมาน้อยตัวเล็กน่ารัก สามารถวางไว้บนตัวใกล้ชิดพระองค์ได้อีกด้วยครับ จึงมีการปรับปรุงสายพันธุ์จนมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ จนมีขนาดเหลือเพียงที่เราเห็นในปัจจุบันนี้เองครับ ลักษณะที่เป็นความเด่นชัดของปอมเมอเรเนียน คือสุนัขสายพันธุ์ที่มีขนถึงสองชั้น ขนชั้นในมีลักษณะหนาและนุ่ม ส่วนขนชั้นนอกจะหยาบกว่าชั้นใน และมีหางเป็นพวงที่สวยงาม ลักษณะเป็น plume tail คือเป็นลักษณะม้วนขึ้นครับ ส่วนลักษณะใบหน้านั้นตามมาตรฐานสายพันธุ์ของ เอฟ ซี ไอ ให้คำจำกัดความว่ามีลักษณะใบหน้าเป็นรูปลิ่ม ส่วนลักษณะหน้าหมีนั้นจริงๆแล้วเป็นคำใช้เพื่อโฆษณาทางการตลาดครับ ปอมเมอเรเนียน มีสีหลากหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นสีเดียวล้วน เช่น สีส้ม สีแดง สีดำ สีครีม สีเซเบิล สีช็อกโกแลต หรือจะเป็นสองสี เช่น Black and Tan Blue and Tan แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีสีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆชอบสีอะไร ลองเขียนในคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องการดูแลนะครับ เนื่องด้วยน้องปอมมีขนาดลำตัวที่เล็กมาก และมีความกล้าหาญเกินขนาดตัวหลายๆ ครั้ง ต้องระวังในการที่น้องจะกระโดดลงมา ทำให้เกิดอุบัติเหตุขาหักได้ง่ายๆ ส่วนการแปรงขนนั้น น้องปอมมีขนที่หนาและเยอะมาก จึงต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ควรจะแปรงอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อป้องกันขนพันกัน และป้องกันปัญหาเกิดสังกะตัง โดยการอาบน้ำเพียงแค่เดือนละครั้งก็เพียงพอแล้วครับ ปอมเมอเรเนียนในประเทศไทย ดังไกลในระดับโลกเลยทีเดียวครับ ซึ่งปอมเมืองไทยตอนนี้มีคุณภาพดี โด่งดังไปทั่วโลก โดยเมื่อสักสิบปีที่แล้ว น้องปอมยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่ ก็มีคุณหมอโดมนี่แหละครับ ที่เป็นผู้บุกเบิกพัฒนาสายพันธุ์ปอมขึ้นมา มะยมเป็นสุนัขระดับตำนานในไทย ฟาร์มดังๆในเมืองไทยก็มีสายเลือดจากมะยมทั้งสิ้นครับ ในปัจจุบันทางเมืองนอกมาติดต่อขอซื้อสายพันธุ์ปอมของเมืองไทย ไปพัฒนาต่อกันมาก breeder และฟาร์มปอมของไทยมีคุณภาพเยอะ และมีมากมายเลยครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่อยากจะรับน้องปอมเมอเรเนียนไปเลี้ยงนะครับ ถ้าอยากให้เราทำคลิปด้านไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และจะได้รู้ทันทีที่พวกเราลงคลิปนะครับ